สวัสดีครับ ผม Marut Phinitwatthana จากบริษัท วี - เพ้นท์ ออโต้เซอร์วิส จำกัด ศูนย์บริการซ่อมตัวถังและพ่นสีรถยนต์ มาตรฐาน 2K เต็มระบบ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานเกี่ยวกับสีรถยนต์ ที่ดำเนินงานมาแล้วกว่า 10 ปี โดยยึดมั่นในการบริการความซื่อสัตย์ที่มีต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้า หรือพนักงานในองค์กร การให้บริการที่ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความพึงพอใจของลูกค้า คือเป้าหมายสูงสุดที่บริษัท วี - เพ้นท์ ออโต้เซอร์วิส ยึดมั่นเสมอมา ในภาวะเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันนี้ที่มีผลต่อความเครียดและความกดดันต่างๆ ผมจึงใช้พลังบวกที่มีเป็นตัวสร้างความสุขในการทำงาน และผลักดันให้ทุกคนในองค์กรเกิดความสุขในการทำงาน เพื่อให้เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ ถ้าจะถามว่าช่วงเวลาไหนเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดตลอดระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจมา 10 ปี ผมคิดว่าทุกช่วงเวลามีความท้าทายที่ต่างกัน ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เราเกิดการตื่นตัว และปรับตัวอยู่เสมอ พร้อมที่จะเผชิญทุกปัญหาที่พบเจอ การดำเนินธุรกิจผู้ประกอบการต้องมีความรับผิดชอบในงานที่ทำ โดยต้องเป็นผู้นำในการทำสิ่งต่างๆ ต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เข้มแข็ง อดทน และลงมือทำ หรือมอบหมายงาน จนงานสำเร็จตามเป้าหมาย และจะต้องกล้ารับผิดชอบในผลงาน ไม่ว่าผลงานนั้นจะออกมาดีหรือไม่ก็ตาม สุดท้ายนี้ผมอยากขอบคุณครอบครัว เพื่อน คู่ค้า ลูกค้า และทุกคนในองค์กรที่เป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือในด้านต่างๆ และที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณ BNI และเพื่อนๆใน Chapter BNI เป็นองค์กรที่สร้างสรรค์ ทุกคนเป็นผู้ให้จึงทำให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยกันได้แบบยั่งยืน ขอบคุณครับ